ข้อที่เจ็ดอ่าข้อที่เจ็ดอ่า ก็เหมือนเดิม ดูครับว่า amplitude มันเท่ากับเท่าไหร่ amplitude amplitude เท่ากับค่าสมมูลของหนึ่ง หนึ่งส่วนสาม อ่า แล้วก็ค่า ค่าเท่าไหร่เนี่ย สองพายส่วนด้วยหนึ่งส่วนสองก็เท่ากับ สองคูณสองพาย ซึ่งก็มีค่าเท่ากับสี่พายครับ ค่ามันเท่ากับสี่พาย แต่เขาบอกให้เขียนกราฟถึงแค่สองพาย อืม สองพาย กาหายเดียว โอเคมาแล้ว สูงแค่หนึ่งในสามงั้น ดูให้ตรงนี้เป็นหนึ่ง ฉะนั้นตรงนี้นี่คือหนึ่งในสามสองในสามสามในสามก็เป็นหนึ่งพอดีอ่า อันนี้ก็เหมือนกันลบหนึ่ง อือ ทีนี้ผมขอดื้อนิดหนึ่งเขาบอกให้ถึงแค่สองพายใช่ไหมแต่ว่าโอเคอยากให้เห็น ภาพทั้งหมด งั้นครูขอแบ่งเหมือนเดิมนะครับเป็นพายส่วนสอง อ่าพาย สามพายส่วนสองแล้วก็จบที่สองพาย นะครับ ลบพายส่วนสอง ลบพาย ลบสามพายส่วนสอง ลบสองพาย อะไรของมันไปเนี่ย อ่ะ ทีนี้แบ่งครับคาบเป็นสี่พายครับ เมื่อกราฟอย่างนี้เป็นหนึ่งในสามดูแค่ตรงนี้ก่อน อยู่ในรูปของ sin x ฉะนั้นพอเป็น sin เริ่มต้นที่ศูนย์ มันจะเริ่มต้นที่ศูนย์ นี่จะเริ่มต้นที่ศูนย์เพราะว่า ชัวร์แน่นอนมันเริ่มมันไม่เริ่มต้นที่มันไม่มันไม่ได้อยู่ในรูปของพายลบ อ่าเหมือนอย่างเช่นหกอะไรเงี้ย นะครับ งั้นเริ่มต้นที่ศูนย์ นี่เริ่มต้นที่ศูนย์ amplitude เป็นเท่าไหร่ล่ะ amplitude มันขึ้นที่เท่าไหร่หนึ่งในสามเดิมอ่ะเดิมเราเคยวาดเงี้ยนี่ ใช่ไหมเออเดิมเราเคยวาดลงมานี่งั้นแบบนี้ไม่ใช่เพราะไอ้แบบเมื่อกี้มันเป็นค่าเป็นสองพาย เนาะ ค่าเป็นสองพายงั้นฉะนั้น เอ่อ จะเห็นว่ากราฟที่ได้ลองวาดใหม่นะเดิมเราเคยวาดอย่างนี้ นี่คือหนึ่งคาบ ซึ่งหนึ่งคาบนี้มันเท่ากับสองพาย หนึ่งคาบนี้มันเท่ากับสองพายแต่สิ่งที่เราต้องการมันเท่ากับสี่พายครับหนึ่งคาบ นะ มันเท่ากับสี่พายฉะนั้นหมายความว่า เราก็ต้องวาดได้แค่นี้ครับ ฉะนั้นสองพายมันกลายเป็นครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของกราฟเราวาดได้แค่นี้ สูงสุดมันอยู่ที่พายครับ มันจะโค้ง โค้งนะ โค้ง โอ้ย ภาพแบบชัดเจนมากนะ โค้ง ปากกาเบี้ยวเบี้ยว โค้ง ถ้าวาดกับกระดาษมันโอเคอะวาดกับคอมมันวาดยากมากเลย อ่านี่ แล้วมันก็จะลงไปแค่นี้ โอ้เกิน มันเกินหนึ่งส่วนสามครับ นี่ครับเสร็จแล้ว สำหรับข้อนี้คือจบแล้ว อืม อันนี้คือข้อที่ ข้อที่เจ็ด เจ็ดจุดหนึ่ง เอ่อต่อไป เคลียร์ให้หมด ผ่านนะปึ๊บ ต่อไป เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสอง cos นี่เป็น cos บ้าง เอ่อเป็น cos y เป็น cos นั้นมาดูเริ่มต้นง่ายๆเริ่มต้นที่อะไร amplitude amplitude เท่ากับ หกครับค่าสมบูรณ์ เป็นหกครับ แล้วก็คาบ คาบเนี่ยเท่ากับสองพายส่วนหนึ่งส่วนสาม หรือเท่ากับสามคูณสองพาย นั่นก็คือหกพายครับ โอ้ค่าเป็นหกพายเนี่ย หกพายครึ่งหนึ่งคือสามพาย งั้นถ้าถ้าคุณไม่วาดคุณไม่วาดอย่างเหมือนเมื่อกราฟที่ เจ็ดจุดหนึ่ง กูสองสี่หกเพราะ amplitude เท่ากับหกไง ลบสองลบสี่ ลบหกอ่า แล้วทีนี้ครูบอกว่าอ่ะงั้นตรงนี้เป็นหกพายแล้วกัน ครึ่งหนึ่งเป็นเท่าไหร่นะ สามพายนี่ไงหนึ่งคาบ เดี๋ยว สูงสุดมันตกที่เท่าไหร่ หนึ่งจุดห้าพาย ก็พายส่วน ไม่พูดแล้วกัน หนึ่งจุดห้าพายมันเท่าไหร่นะ สามพายส่วนสอง ส่วนตรงนี้เป็นเท่าไหร่หกพายส่วนสองก็เท่าไหร่ สามพายส่วนสองห้าพายหกพาย เจ็ดพายแปดพายอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่นี่สองล็อกก็จะเป็นลบสามพาย ลบหกพายอ่า อ่ากราฟมายังไงคอส ถ้า x เป็นศูนย์เออถ้า x เป็นศูนย์ ก็จะกลายเป็นอายกตัวอย่างเช่นหกคอส ศูนย์ส่วนสามซึ่งก็คือหกคอสศูนย์ใช่ป่ะ หกคอสศูนย์คอสศูนย์มีค่าที่หนึ่ง หนึ่งคูณหกเป็นหกอ่า ต่อไปถ้าถ้ามันเป็นหกคอส สามพายส่วนสามล่ะมันก็จะกลายเป็นหกคอสพาย คอสพายมีค่าเท่ากับคอสพายมีค่าเท่าไหร่ หนึ่ง หนึ่งหรือศูนย์ คอสพายคอสพายมีค่าเท่ากับลบหนึ่งลบหนึ่งคูณหกเป็นลบหก อืม ฉะนั้นหมายความว่ามันจะสูงสุดอยู่นี่ ต่ำสุดอยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่สูงสุดอยู่นี่ ปึ๊บ มันจะมาตรงกลางเลยครับนี่ตรงกลางนี่เลย ปึ๊บแล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้อ่า ฝั่งนี้ก็เหมือนกันต่ำสุดอยู่นี่ตัดแกน x อยู่ตรงนี้ ตัดแกน x อยู่นี่ ขึ้นมานี่ ดูจะถนัดเขียนด้านขวามากกว่า ซ้ายไปขวา นี่ครับเสร็จแล้ว amplitude เท่ากับหก แล้วก็คาบ เท่ากับหกพาย แต่ถ้ามองในรูปของมองในมุมของสองอ่าสองพายสองพายก็จะประมาณนี้นี่อยู่อยู่ประมาณนี้ครับ สองพาย อยู่เส้นของประมาณนี้ อันนี้ก็คือข้อที่ เจ็ดจุดสอง ผ่านไปนะครับ ปึ๊บ ถ้าดูไม่ทันก็ย้อนเอาเองแล้วกัน เจ็ดจุดสาม y เท่ากับสาม cos สี่ x y เท่ากับสาม cos สี่ x เราก็มาดู amplitude amplitude เท่ากับค่าสมบูรณ์ของสามก็มีค่าเท่ากับสาม ส่วนคาบ ค่าเท่ากับสองพายส่วนสี่ซึ่งก็คือพายส่วนสองเอ้ยเล็กกว่า เล็กกว่าเดิมอีก อ่า เขียนกราฟได้ดังนี้ แบ่งครับพายส่วนสองครับ พายครับ สามพายส่วนสองครับ สองพายครับ พายส่วนสองครับ อ๋อลบครับ ลบพายครับ ลบสามพายส่วนสองและก็ลบ สองพายอ่า แล้วก็ลบสองพายส่วนนี้ amplitude สูงสุดเป็นสามฉะนั้นก็เอาแค่นี้กันหนึ่ง หนึ่งสองสาม ลบหนึ่งลบสองลบสามนะครับ ลบหนึ่งลบสองลบสาม นี้ตัวต่อไปอ่าต่อไป ต่อไปคือตัวนี้อ่าเดี๋ยวนะ เราก็จะวาดกราฟ เป็น cos เนาะ cos ฉะนั้นก็เริ่มต้นที่เท่าไหร่เริ่มต้นที่สูงสุด แต่ทีนี้มันมันมันจะจบที่พายส่วนสองนะครับ นั้นสูงสุดแน่นอนเราเป็นสามสีแดง เป็นสามแล้วพอมันจบที่พายส่วนสองนั้นสูงสุดก็สามที่ที่ตรงนี้เหมือนกันอ่าเช่นเรามาลองดูสาม cos สี่คูณพายส่วนสอง ก็เป็นสาม cos สองพายใช่ไหม cos สองพายสองพาย cos สองพายมีค่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งคูณสามเป็นสามซึ่งก็คือจุดนี้นะครับ ตรงส่วนตรงนี้เป็นพายส่วนสี่ครับ ก็มาดูว่าสาม cos สี่คูณพายส่วนสี่เนาะก็ได้เท่ากับสาม cos สี่ตัดสี่เหลือพาย cos พายมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง ลบหนึ่งคูณสามเป็น ลบหนึ่งคูณสามเป็นลบสามซึ่งก็อยู่ตรงนี้ นี่ นะครับฉะนั้นกราฟของเรา ก็จะหน้าตาอย่างนี้ แคบๆครับ ที่วาดคร่าวๆนะ อ่า ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ก็ ปากกาหาย ก็ปึ๊บ นี่เสร็จแล้ว amplitude เท่าไหร่เช็ค amplitude เป็น amplitude เป็นสามสูงเป็นสาม นะครับ หรือนับทั้งหมดก็เป็นอะไรทั้งหมดเป็นหก แบบ amplitude ก็คือหกส่วนสองก็คือสามเหมือนเดิม นะครับคาบเป็นเท่าไหร่ คาบของ cos ก็นี่พายส่วนสองก็คือมันอยู่ในรูปของการที่จะเริ่ม copy กันแล้วภาพที่จะเหมือนกันแล้ว นี่คือข้อข้อ เจ็ดจุดสาม ลิ้นเริ่มพันแล้ว เคลียร์ ไปไปข้อต่อไป อ่าไอ้นี่ไม่น่าจะตอบยากนะ ข้อนี้ range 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 ดูตรงไหนดูตรงนี้ มันเริ่มที่ตรงไหนมันเริ่มที่ตั้งแต่ลบหนึ่งส่วนสี่ไปจนถึงหนึ่งส่วนสี่นี่คือ range ของไซน์ คาบเท่าไหร่ คาบก็เป็น ทำไมเป็นค่าสมบูรณ์ทั้งนั้น คาบก็เป็นเท่าไหร่ สองพายส่วนด้วยหนึ่งส่วนสามหรือเท่ากับ หกพาย amplitude amplitude เป็น หนึ่งส่วนสี่ครับค่าสมบูรณ์หนึ่งส่วนสี่ หรือ ศูนย์จุดสองห้า นั่นเอง อันนี้ข้อ แปดจุดหนึ่ง แปดจุดสอง เรนจ์ของฟังก์ชัน ตั้งแต่ลบหนึ่งส่วนหกถึงหนึ่งส่วนหก คาบ คาบก็เป็นสองพายส่วน สี่ทั้งหมดอ่าสองพายส่วนสี่ส่วนห้า ก็เอาห้าขึ้นมาคูณ ห้าส่วนสี่มาคูณ สี่หนึ่งสี่ตัดสองสี่ สองหนึ่งสองสองสี่ก็จะเป็น ห้าพายส่วนสอง แอมพลิจูดเท่ากับค่าสมมูลของหนึ่งส่วนหกก็คือหนึ่งส่วนหกนั่นเอง นะครับข้อ แปดจุดสอง อ่าอันนี้ไม่เลื่อนด้วย นึกว่ามันจะเลื่อนด้วย อันนี้ผ่านลบนะ ต่อไป แปดจุดสาม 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 ตัวนี้ แปดจุดสาม ตัวนี้ให้มองเป็นสองก้อนนี้ อ่าไอ้ลบหนึ่งนี้ไม่เกี่ยวแล้วแหละ หรืออย่างไรหรือครูจะครูจะพิมพ์โจทย์ผิด อ่ะ range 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 อยู่ในช่วงไหน range อยู่ในช่วงไหน แต่ดูแล้วนี่ข้อนี้เนี่ยโจทย์มันน่าจะเป็นนี้ นี่นะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะ เรนจ์ก็ตอบง่ายเลยเป็น ลบสี่ส่วนห้าถึง สี่ส่วนห้าเป็นช่วงปิด คาบคาบคาบ คาบก็จะเป็นเนี่ยเอาตัวเลขนี้เลยครับตัวเลขที่ติด x เนี่ย เป็นสองพายส่วนเจ็ด amplitude amplitude เป็นค่าสมบูรณ์ของสี่ส่วนห้า ก็ตอบสี่ส่วนห้าบวก เออ ต่อไปเข้า แปดจุดสี่ เข้า แปดจุดสี่ อ่าถ้าดูแค่อย่างนี้นะ amplitude มันคือช่วงลบสอง ถึงสอง แต่เผอิญว่ามันถูกบวกขึ้น หนึ่ง นี่ครับมันถูกบวกขึ้นหนึ่งฉะนั้นลบสองบวกขึ้นหนึ่งก็กลายเป็นลบหนึ่ง สองบวกขึ้นหนึ่งก็กลายเป็นสาม เรนจ์ของข้อนี้เลยกลายเป็นลบหนึ่ง สาม ถ้ากูถามย้อนว่าเฮ้ยถ้าตรงนี้มันไม่ใช่ลบหนึ่งมันไม่ใช่บวกหนึ่งแต่กลายเป็นลบหนึ่งแทน กลายเป็นลบหนึ่งแทนก็จะกลายเป็นถ้าลบหนึ่ง ก็จะกลายเป็นลบสาม กับหนึ่งเนี่ยเลนส์มัน มองลงนะครับ ค่า คาบก็เท่ากับ สองพายส่วนห้าไม่ต้องไปมองอะไรมากมองแค่ตัวติด x นี่พอ นะครับ แอมพลิจูด สมบูรณ์ของสองจบเนี่ยก็เท่ากับสอง นี่ก็เป็นการบ้านในเรื่องของกราฟ ไม่รู้เข้าจะอธิบายเข้าใจ ไม่เข้าใจก็ดูคลิปย้อนหลังเอาเองแล้วกันนะครับ อืมถ้าไม่เข้าใจก็ถามเพิ่มเติมได้แต่ครูคิดว่าควรจะ ควร ควรจะหากราฟที่ หรือฟังก์ชันที่มันแตกต่างจากนี้มานั่งทำเองด้วยนะครับ เนาะ ก็ รับแชร์แล้วบ๊ายบาย ก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ไลฟ์ สดๆเลยนะครับดูติดธุระเย็นนี้นะครับเดี๋ยวคลิปส่งให้แค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้เนาะ นะครับ